เป็นแม่แต่พกวาน่าบางท่าคุนุดต่อไฟอ่อเอารดยิบปรดเอาเดียวเอาเดียวแม่บ่อันนี้มันมีแย่กันเดียวเนี่ยอันนอเอ๋อนี่นนึงเด็กันียนนึงโตเสงบันทุก้องตู้ัดตู้คอนปันใบปัดโทน แม่ตู้วันดีบ้านบ้านแสงไล่เดียเจริญพอยหอรอดมาทั้งนาก็ได้เด้อมาทั้งนาก็ได้เด้อหอยละกาทั้งนาก็มีเด้อแม่ตู้ของบ้านบ้านไม้อ๋อทั้งนาก็ได้ทั้งนาก็เอาได้แสงทองบ้านแสงไล่ทั้งนาก็มีทั้งนาก็มีหม่งปอนห้ยละกา เท่าหวานนางตีบบ้านแสงไลจิเริญพรเด้อจิเล่นพรกาเกียมเนาอรถอาไรช่วยจังเสร็จรถอะไรจิเริญพรอ่าซัทธาอ่าหอบต่อไปนางเท่าหวานนางตีบบ้านแสียงไลนางจูน ห้องบรรแสงไล่บดนนอกเ้อตู้้เอาอยู่ใช้ก็ได้บัรไม่ได้กระือตู้วันสีบรนแสงไล่กระเบ้ออนบัรไม้ทูนเนาะแล้วก็แม่ตู้แสงบรรกระดาเอาไปคูกันเอาไปคููกันบรนหอยเตาจะเดินพอเดอร์เอ่ยเก็บตัวทด่อไปปากปวางเนาะ เดาชดชดไทยก็เป็นอ่ากุ้งการทงการตั้งบ้านการนำกางานการเมืมงประดี๋ยวกนบ้างเพิ่งเนาะอยบานโคคาโดเมืองสนาคขามแข่งเดียงกันทรอปปเล่าเนาะ หายจะเดิพอเด้อติดต่อไปเท้าออมอาด้วเวลาเด็กงามยามดีบ้างเพิ่งฮอนไอเย่าพอวันไพ่ดนาอนู่้ทังใอกตร้ตายน่ะตูั่งให้ว่มนมนงานตายไปหรกตายไปแล้วประตูาแล้วบ่ประตูเตี้ยตู้ทำให้แล้วว่ะต่อไปเลยเอาไปหัดตับอีนึงัดกัอีน้อยแลาไม่ได้ยู ไปาให้นไปเรื่อย้อเนอประตูโยโย่ประตูโย่แอวาเกิดไปก็เป็นยงรุดก็เป็นยังนแอทพรท่าทายโยงท่านไหนีีบอกอดมาถึงแล้วยังบอทันดเป็นเจ้าภาพบรรยากาศคขึ้นคณะกรรมการทางเต้นขาดไพ่เนาะไพ่บป๊ในการตกแต่งประดับปราให้หลวง่อ เอาไว้เราวางไว้ต๊ะให้เด้อเขาวางไว้โต๊ะวางดอกไม้ตอนนี้ก็นั่งบ้างเพิ่งเย็นเนาะไก่สิได้บ้างเพิ่งฮวันเนาะยอดหยาโย่อมสทธาหยาญย่อมกันอยู่เนาะทานไม่หยาบเป็นมาบ้างเพิ่งบุญลั่นบุญวันใบเนาะวันแสงไลยเนาะพวกเขียนกับผู้อ่านเนี่ยคนละคนผิดพลาดอ่านจูกรถือกับขออภัยน้ำเด้อ บุนลั่นบ่บุนลั่นใปน่เาะบันเสียงลายแล้วก็เปตู้เปตู้แหวนบ่เปตู้แหวนนี่ยลเนาะบันดนโนไม่เงีนะเห้ยโดนชุ่โดนโซ่บันอยนพุ่งบ่เนนพุ่งเเป็นตักสอเนาะเปตู้แหวนบ ตัวแวนดอนเนี่ยต้องบอกดขั้งระดสูงแม่อ่อนแม่แสงคุณนํำส้งแม่ยังไงแล้วก็่อยๆกันวยกันเล้าเป๋เล่าเลยแม่พลอยอแม่พลอยเนาะเออแม่พลอยบ้าน โดนตั้งโดนตั้งโดนตั้งเนาะเอเจนทรอนด์เขาได้เนี่ยลาวเรี้ยวลาวปเนาะุขภาประการใดก็ขอใภันไาเเจนรอดด้อ่าเทพนกทานะยังบุญบุญลันบุญลันใบบันแจงลายแลวก็รม <c oughs> like ่ต <c oughs> ู้แหวนโดนตั้ง Mẹ bé mẹ on, tang bóng tang tang không? tang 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 con tang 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 ได้ซื้อได้หรือว่าไปเดี่ยวนิ่เอาด้วยมันโมเป็นได้ซื้อคนโมเข้าใจผู้กันเมาเจ้าว่าจอดเมื่อกี้นี่งจังอ่านบ่อที่พูดจดก่อนก็พูจอดกำลังบ่เขาเจ้าล้คนก่อนอื่นแล้วบ้ามาแต่หอดแปดปูหอดแปดีดหอดแปดเีดโอดออออกแล้วนังย่าดักออกแล้วอออยู่คนอะไรคนที่ระไรเขานํำยาดังเดื่อ

คุณเขียนล่าบ้านใส่ก็เลยน้ำลปุังใส่ไปมาเลือบโ้โหซ้ำมาอ่านัเขียนซ้ำสาามแถวกับมีสี่แถวอ๋อคนกันแมนซื้อทางเขียงกัแมนหมด้ลืบอกคนมาไพ่กันไพ่บูชาผ่าอไม่ยืนหรอพีโดดเอาไปเต่๋สามอ่านซื้ออ่านไปซื้อไอ้คนอ่านไปโดดไปซอานี้้ือมัวเขาก็เ้อ มเจแต่ก้อนาจัจับแป่จอเตดเตจับันเลยเพื่นเขาใจว่าพอยูฮันมีแต่เดี๋ยไล่เห็นร้าคนมาท้วีเองเ้ใจเต้นะเมนทางเมนเพื่นใจทางนั้นเมนครัออกานเาพืนเลยบอลออกพลาดนั่นมาอเงินพีกอนห้าสิบพันเออเข้าลย

Nàng <Num> tu Bạn na Sáu, Nàng Nàng sen uh, lai Nàng na li si saat Nàng sen chan tây ya mung khun nang Mẹ Cụt, ban hoi tau chen do thon Đơ. Hãy อาเมก,กูดบ้านัณฑิตานางแสงจันบ้านิตยามงคลนางนาลีบ้านสีสะอาดนางนางบ้านแสงยงไลานางตูนาสว่างอาเจริญพรอาเป็นเจ้าภาพวาง